เกลือนะคะ ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เกลือ
เรียบร้อยค่ะ
แน่ใจนะคะ
ไม่เค็มเหมือนเค็มมือพี่เลย
<laughs> วันนี้แทบจะไม่ต้องใส่เกลือกันเลย ทีเดียว
ค่ะ
แล้วสีก็สวยด้วย
นะคะอืม สีก็สวยด้วย จริงๆใช้เป็นตะกร้อมือคนได้ แต่ว่าตะกร้อมือจะทำให้เกิดฟองนะคะ
แค่สถานตัวได้
อ่ะ แล้วอะไรอีกคะ ส่วนผสมของน้ำนะคะ ทั้งหมดนะคะ น้ำใบเตยไข่นะคะ จริงๆเอาตีไข่ให้มันแตกก่อนนะ นั้น ใบเตยคั้นสดนะคะ เอ่อ เวลาคั้นเนี่ย อัตราส่วนโดยประมาณน้ำ น้ำ ห้าสิบ กรัมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวใบ ตัวใบเตยอะค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ
น้ำห้า
จะได้เข้มข้น
น้ำห้า
ถ้าพี่จะใช้ปริมาณเยอะขึ้นก็คูณเอานะคะ อ่า ใช่ สีมันจะเขียวโดยที่ไม่ต้องใส่ สีเลย ใช้วิธีการตุ๋นนะคะ การตุ๋นคือทำให้เขาสุกโดยอะไรคะ ไอ้น้ำ
อันนี้มันกรอบ
อืม
อืม
จริงๆพายอย่างนี้มันไม่เหมาะนะ มันต้องใช้เป็นพายมน เดี๋ยวเราทำตัวนี้นะคะ แล้วก็ฉีดไส้กันระหว่างที่รอน้องเขาอบ มีใครเดินไปดูน้องเขาอบบ้างไหม
ไม่มี
เออ กลับบ้านไปจะอบกันได้ใช่ไหมคะ ไปดูบ้างนะ ไปถามน้องเขาว่าอบยังไง ใช้ไฟเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเวลากลับบ้านไปจะได้อบได้ ถ้ามันเป็นเม็ดกรองสามารถกรองได้นะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่สีเลยนะ คนที่เรียนหน้านิ่มมาแล้ว วิธีการดูว่าเขาข้นได้ที่ทำยังไงคะ นั่น เป็นเหมือนนักเรียนเลยใช่ไหม ต้องมาทวนกับนุ้ยด้วยนะ ใครมาเรียนรอบสอง ใช้ทำยังไงคะพี่
ดึงขึ้นแล้วสะบัด
สะบัด สะบัดแบบไหนจ๊ะ
วาดให้เป็นเส้น
เออ เอามือขีดให้มันเป็นเส้นโดยที่เขาไม่ไหลมารวมกันถูกไหมคะ หรือว่าไหลมารวมกันได้ยากขึ้นนะคะ แสดงว่าเขาเริ่มใช้ได้แล้ว มีใครเอาไข่ขาวกลับบ้านไปพอกหน้าไหม ตีมือแรง วันนี้ถ้าใครไม่ฉีดไส้ข้างในก็ไปเป็นสังขยาจิ้มได้นะคะ เหมือนกัน
ขนมปังนิ่มๆน้องใส่
<laughs> เริ่มไปสืบละ เริ่มมีคนไปสืบละ ว่าน้องใช้ไฟเท่าไหร่คะ
จะได้อบเป็นเดี๋ยวกลับบ้าน
จริงๆนะ จริงๆควรจะนะคะ
ใช้ไฟ
จริงๆเราอยากให้ไปอบกลุ่มใครกลุ่มคนนั้นด้วย แต่ว่าเตามันมีแค่สอง สองชั้น
อาจารย์แล้วอุณหภูมิอบนี่สามร้อย
อุณหภูมิอบ สามร้อยอะไรคะพี่
ฟาเรนไฮต์
ถ้าเป็น ถ้าเป็นฟาเรนไฮต์ใช่
สามร้อยห้าสิบเหรอคะ
ค่ะ
แล้วถ้าเซล ร้อยแปดสิบ
ฟาเรนไฮต์เนี่ย เอ่อ เวลาสมมุติว่าถ้าในสูตรเขาบอกเป็นฟาเรนไฮต์มา ถ้าเป็นเซลเซียสให้ทำไมคะ หารด้วยอะไร
สามสอง
หารสองค่ะ
สามสอง
เออ หารสองไปเลย อันนี้นมข้นจืดค่ะ คาร์เนชั่นค่ะ
อืม
เอาไปกรองสักรอบนึงก็ได้นะคะ เพราะว่ามันยังมีส่วนของไข่ อ่า ไข่ขาวที่มันยังเป็นริมๆอยู่นะคะ หลังจากนั้นเราก็ตั้งน้ำให้เดือดแบบนี้นะคะ แต่ไม่ต้องเดือดพล่านนะ คือใช้ไอน้ำนะคะ เอาเนี้ยขึ้นไปตั้งแล้วก็คนจนกว่าเขาจะข้น โอเคไหมคะ อ่า เดี๋ยวกลับไปทำที่กลุ่มกันนะคะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวด้วยขอกรองก่อน เพราะว่ารู้สึกมันจะไม่เนียน